เอาล่ะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนตามในชื่อคลิปเลยนะครับผมซึ่งการที่เราจะบินในโหมด Survival นี้เราจะใช้คำสั่งกันนะครับผมถ้าเราใช้ตัวเกมแบบปกตินะมันจะสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเติมย้ำนะว่าไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเติมเลย คือเราบินแบบนี้ได้เลยนะครับผมอิสระมากๆเลยแต่เราไม่สามารถเสกของได้นะ เห็นปะเพราะว่าเราเป็นโหมด Survival อยู่มีหลอดเลือดและหลอดอาหารทีนี้พอเราบินได้แล้วเนี่ยตอนเราตกจากที่สูงนะ เห็นปะมันจะไม่เป็น damage อันนี้จะเป็นข้อดีของการที่เราปรับให้มันบินได้แล้วถามว่าประโยชน์ของมันเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างซึ่งเราสามารถบินได้ใช่ปะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะสร้างหอคอยสูงๆหรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างแบบสูงๆอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้โหมด Creative มันก็จะออกไปอีกแนวหนึ่งเลยโดยใช้ของที่เราหามาด้วยตัวเองเพราะว่าตอนที่เราเสกเนี่ยมันก็จะหาของได้ง่ายขึ้นถูกปะแต่ถ้าเราเป็นโหมด Survival เนี่ยเราไปหาของเองและสร้างขึ้นเองมันก็จะดูท้าทายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้าง ก็มาถึงขั้นตอนวิธีการใช้งานกันนะครับผมซึ่งวิธีการใช้งานนี้จะมี2รูปแบบรูปแบบที่1นั่นก็คือสำหรับคนที่ติดตั้งในแมปของตัวเองที่มีอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมมี1 map แล้วผมจะให้ map นี้สามารถบินได้ในโหมด Survival ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ตรงดินสอตรงนี้ จากนั้นเลื่อนลงมา เห็นหัวข้อตรงนี้ไหมนั่นแหละฮะให้เรากดเปิด และเรากดตรงนี้ ทีนี้ให้เรากดเปิดตรงนี้ด้วยเห็นไหมชื่อตามนี้เลยนะครับผมและเรากดเปิดจากนั้นกดตรงนี้ ตัวเกมเนี่ยจะ Copy Map ของเราออกมาอีก1 map ตรงนี้จะขออธิบายว่าทำไมมันถึง Copy ออกมาเพราะว่าการตั้งค่านี้จะเป็นการใช้คำสั่งขั้นสูงภายในเกมตัวเกมก็เลยคัดลอก map ของเรามาอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นการสำรองไว้เผื่อบางคนอาจจะใช้คำสั่งแบบผิดๆยกตัวอย่างเช่นอาจจะทำให้ map พัง map ค้างอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถกลับมาเล่น map ต้นฉบับแบบนี้ได้ด้านล่างเนี่ยจะเป็น map ต้นฉบับส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็น map ที่เอาไว้ใช้คำสั่งนั่นเองเห็นไหมมันจะมีชื่อตรงนี้บอก edu แล้วก็ตามด้วยชื่อ map ของเราเนี่ยแหละฮะใน map นี้จะสามารถใช้งานคำสั่งได้เราก็ลองไปเช็คที่ดินสอตรงนี้อีกหนึ่งที เลื่อนลงมา เห็นไหมตรงเนี้ยมันกดเปิดอยู่แสดงว่าใน map นี้ใช้งานได้ และการติดตั้งในรูปแบบที่2นั่นก็คือจะเป็นการติดตั้งสำหรับคนที่สร้างแมปใหม่หรือสำหรับคนที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นั่นเองวิธีการตั้งค่าก็คือไปที่ตรง Change ตรงนี้ จากนั้นกดเปิดที่ตรงนี้ก่อนปึ๊บ แล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมา ทุกคนจะเห็นหัวข้อตรงข้างล่างสุดก็คือตรงนี้ ชื่อมันจะเหมือนกันเลยเห็นปะนั่นแหละฮะให้ทุกคนกดเปิด แล้วเราก็กดเข้า map ตรงสีเขียวตรงนี้ได้เลย แค่นั้นเองสำหรับวิธีการตั้งค่าในหน้าตาลักษณะแบบนี้ สำหรับขั้นตอนต่อมาตอนที่ทุกคนเข้า map มาแล้ว มันยังไม่สามารถที่จะบินได้เลย เห็นปะมันยังบินไม่ได้นะครับผม เราต้องใช้คำสั่งมันถึงจะสามารถบินได้นั่นเอง การใช้คำสั่งก็คือให้เราพิมพ์ไปว่า hub แบบนี้ จากนั้นพิมพ์ไปว่า ability หรือพิมพ์ตามที่มันขึ้นบอกตรงนี้ก็ได้นะครับผม มันจะขึ้นเหมือนกันทุกเครื่อง แล้วก็กดเว้น1ที จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ชื่อตัวละครในเกม หรือจะพิมพ์ไปว่า @s แบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็กดเว้น ทีนี้ให้ทุกคนพิมพ์ไปว่า mayfly จากนั้นกดเว้น ตรงนี้ถ้าเราจะเปิดการใช้งานให้เราพิมพ์ไปว่า true แต่ถ้าจะปิดการใช้งานให้เราพิมพ์ไปว่า false แต่ทีนี้เรายังไม่ได้เปิดการใช้งานเนาะ เราก็เปิดก่อนโดยการพิมพ์ไปว่า true จากนั้นกดไปที่ตรงนี้ได้เลยปึ๊บ มันจะมีข้อความขึ้นด้านซ้ายบนเห็นป่ะ นั่นแหละฮะ สามารถใช้งานได้แล้ว อ่ะ ลองบินดู เห็นป่ะ สามารถบินได้แบบนี้เลย ดูนะ ตกจากที่สูงนะ เห็นป่ะ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม สามารถขุดบล็อกได้ตามปกติ เพราะว่ามันเป็นโหมด Survival นั่นเอง หรือจะปิดการใช้งาน ถ้าสมมุติว่าผมบินอยู่ แล้วผมกดปิดการใช้งาน false ปิดการใช้งานแบบนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ มันยังบินได้อยู่นะครับผม แต่ ตอนตกลงมา มันจะเป็น damage แบบนี้ แล้วถ้าเราจะบิน เห็นปะมันจะบินไม่ได้ เพราะว่าเราปิดการใช้งานไปแล้ว แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเปิดการใช้งานอยู่แบบนี้ แล้วเราออกจาก map แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็เข้า map ไปใหม่ใช่ไหม พอเข้า map มาแล้วเนี่ย เราเปิดการใช้งานอยู่ใช่ปะอ่ะ เราลองบินดูนะ เห็นปะมันจะบินไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราออกจาก map ตรงนี้เมื่อไหร่คำสั่งนี้มันจะถูกลบออกไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้า map มาใหม่เนี่ย เราก็แค่พิมพ์คำสั่งเดิมแบบนี้ เท่านั้นมันก็จะสามารถใช้ได้ใหม่ ก็จะสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนไม่มากก็น้อยเนาะถ้าใครที่อยากให้ผมสอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า